ปีรัญญามาซ้ำแล้วครับคนดู จังหวะนี้ เข้าไปลุ้นตัวคูณนะคนดู ได้คูณเท่าไหร่50 บาทคูณเท่าไหร่กัน มา คูณสัก10คูณ10แล้วจังหวะนี้คนดู ได้คูณ10แล้วนะคูณเท่าไหร่คูณ14 16 50 บาทคูณ16อุ้ย800ช็อตนี้คนดูเอาเรื่องจัดจัด โอ้ยครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมหมูเด้งสนั่นจอกันเช่นเคยนะครับคนดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมใหม่ค่าย PG นะครับคนดู ทุนในวันนี้ครับผมจะเล่นทุนน้อยให้ทุกคนดูนะครับทุนผม50 บาทนะคนดูเริ่มไปที่เบ็ด2เลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันเลยครับคนดู ปาปีรัญญา หูยหน้าทอง เท่าไหร่160ของแท้คนดูทุน50ขึ้นเบ็ด4เลยแล้วกันนะคนดู ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เบ็ด5เลยแล้วกันนะคนดู ตังมันขึ้นแล้วอะเราก็ต้องขึ้นตามนะคนดู อย่าไปหยองอย่าไปหยอง หูยทองมาอีกแล้วครับเบ็ด5 300 บาทนะคนดูช็อตนี้ มาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆมาเรียงๆ รู้นะคิดอะไรนะคนดู มาข้าวโพดเต็มหน้าไปทีไอ้หนู ยังไง ปาปีรัญญา ไม่มานะคนดู โอ้โห น้อยจัด โอ้โหปาปีรัญญามาซ้ำแล้วครับคนดู จังหวะนี้ เข้าไปลุ้นตัวคูณนะคนดู ได้คูณเท่าไหร่50 บาทคูณเท่าไหร่กัน มา คูณสัก10คูณ10แล้วจังหวะนี้คนดู ได้คูณ10แล้วนะคูณเท่าไหร่คูณ14 16 50 บาทคูณ16อุ้ย800ช็อตนี้คนดูเอาเรื่องจัดจัด 1,300ไปแล้วครับคนดู ของแท้ เขาโพดไปทีช็อตนี้ไปรุ้นข้างในต่อครับคนดู ยังไง ขอลุ้นหน่อยคูณ10มาแล้วครับคนดูช็อตนี้คูณ20ไปแล้วคนดู30 บาทคูณ20คูณ22คูณ22นะคนดู30 บาทได้เท่าไหร่กัน660 บาท super mega win ของแท้ 1,900ไปแล้วคนดู มันต้องคนหนุ่มคนนี้300มาเรื่อยๆคนดู ถ้าหน้าทองเข้าไปลุ้นคูณ กระโดดเลยผมอะ กบ โอ้ยกบ100 ได้คูณเท่าไหร่ ขอคูณเยอะๆหน่อยนะไอ้หนุ่ม ขอคูณเยอะๆหน่อย ขออีก โอ้ยคูณ5เองอะได้เท่าไหร่500ได้อยู่คนดู ถ้าคูณเยอะๆนะผมบอกเลยร่วง มีร่วงนะลุ้นอีกแล้ว ตัวนี้ตัวถูกนะคนดูใบไม้ครับ ไปลุ้นคูณกันเลยครับถ้ามันตัวถูกอะคูณมันจะลงเยอะนั่นน่ะ ผมว่าแล้วคนดู คูณ23ไปแล้วครับ25เท่าไหร่500 บาทแล้วคนดู เอาเรื่องจัด มาโอ้โหเข้าอีกแล้วครับ มันต้องผมแล้วแหละคนดู มันต้องผมแล้วแหละ ช็อตนี้5คูณ7คูณ10คูณ13ไปแล้วครับคนดู คูณ15 16 17เท่าไหร่510 บาทเอาเรื่องคนดู มาเรื่อยๆครับฟู่ ขอ เท่าไหร่100 บาทนะคุณดู โอ้ยครับคนดูก็จบลงไปแล้วนะครับคนดูส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.